ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
มากันต่อนะครับในหน้า ห้าสิบสอง หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป .ห้า นะครับนะในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับนะนักเรียนเห็นโปรแกรมรอยขีดแล้วก็คือคุณครูได้สอนไปแล้วนะครับเมื่อกี้แต่บันทึกคลิปแล้วไม่เห็นภาพนะครับนะเลยต้องมาบันทึกใหม่ นั่นก็คือ writing นะครับทักษะการเขียน คำสั่งก็บอกว่า look at the picture นะครับก็คือให้ดูรูปภาพนั่นเองนะครับ รูปภาพนี้นะครับนะรูปภาพนี้เลย Why is this home dangerous นะครับ This แปลว่านี้ครับ home แปลว่าบ้านก็คือบ้านหลังนี้ dangerous นะครับแปลว่าอันตรายเป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ ดังนั้น is ตัวนี้ไม่ต้องแปลนะครับ why แปลว่าทำไม บ้านหลังนี้อันตรายทำไมหมายถึงว่าอันตรายเพราะเหตุอะไรนั่นเองนะครับความว่าอันตรายทำไมเนี่ย เวลาแปลเป็นไทยก็ต้องแปลว่า อันตรายเพราะเหตุอะไรหรือทำไมบ้านหลังนี้ถึงได้อันตรายนะครับ แปลว่าทำไมก่อนก็ได้ What accident might happen นะครับ accident นะครับหรือ accident accident ที่เราได้ยินกันนะครับนะที่คนไทยเรียก ภาษาอังกฤษต้องออกเป็น accident นะครับ อุบัติเหตุอะไรนะครับ what might ซึ่งแปลว่าอาจจะ happen แปลว่าเกิดขึ้นอุบัติเหตุอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ให้นักเรียน write sentences นะครับให้นักเรียนเขียน write เขียน sentences ประโยคหลายๆประโยค using โดยการใช้ โดยการใช้อะไรครับใช้ himself himself แปลว่าตัวของนักเรียนเองที่เป็นผู้ชาย or แปลว่าหรือ herself แปลว่าตัวของนักเรียนเองที่เป็นผู้หญิง ดังนั้นชื่อหัวเรื่องก็คือ A Dangerous Home นะครับบ้านที่อันตราย มีอะไรบ้างที่อันตรายนะครับนั่นก็คือว่า things not to do things เติม s นะครับ things เฉยๆแปลว่าสิ่ง เติม s ก็คือสิ่งต่างๆหรือหลายๆสิ่ง not to do ที่ไม่ต้องกระทำหรือไม่ควรกระทำนะครับ ข้อแรกนะครับหนังสือก็เขียนมาให้แล้วนั่นก็คือว่า Someone has left bags of shopping on the floor. The girl might fall and hurt herself. Someone แปลว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับ has left นะครับ has เป็นโครงสร้างของ present perfect tense นะครับ ไม่ต้องแปล เพราะ has ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย left นะครับเป็นกริยาช่องสามนะครับ เพราะหลัง verb to have นั้นตามด้วยกริยาช่องสามเท่านั้น กริยาช่องหนึ่งของ left ก็คือว่า leave นะครับ L E A V E ซึ่งแปลว่าทิ้งเอาไว้หรือแปลว่าอ่าออกไปนะครับนะในที่นี้แปลว่าทิ้งเอาไว้ ใครบางคนได้ทิ้งกระเป๋าหรือถุงนะครับ ถุงอะไรครับ ถุงที่ใส่ของช้อปปิ้ง คือใส่สินค้าที่ไปช้อปปิ้งมานะครับนะเหลือแต่ถุงเปล่าๆ มาทิ้งเอาไว้ on the floor บนพื้นนะครับ ดังนั้น the girl ในภาพนะครับ เด็กผู้หญิง might fall นะคืออาจจะเหยียบและลื่นหกล้มนะครับก็ว่า fall and hurt herself แล้วก็ทำให้ตัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่ถ้าแปลตามคำศัพท์แต่ละคำศัพท์นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับนะนักเรียนอ่านเอาเอง ข้อที่สองนะครับ คุณครูก็เลยแต่งให้ว่า someone has left the medicine on the table มีใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ได้ลืมยาไว้นะครับนี่นะครับ ยาแผงยา ได้ลืมยาเอาไว้ on the table นะครับ บนโต๊ะ ดังนั้น the boy เด็กผู้ชายคนนี้นะครับนะ might แปลว่าอาจจะ eat กินเข้าไป eat it นะครับก็คือกินยานั้นเข้าไปนะครับ it ก็คือยา and make himself ill แล้วก็ทำให้นะครับ make แปลว่าทำ himself นะครับ ก็คือตัวของเด็กผู้ชายเองนั้น ill นะครับ เกิดอาการป่วยได้นะครับ เพราะว่าตัวเองไม่ใช่ยาของตัวเองนะครับ ไปกินเข้าไป ก็ทำให้ป่วยเลยนะครับนะ ไม่ใช่ยาของตัวเอง ไปข้อที่สามเร็วเลยนะครับ someone has left a hot drink คำว่า a hot drink ในที่นี้ก็คือเครื่องดื่มร้อนๆนะครับนะ อาจจะไม่ใช้คำว่า a hot kettle นะครับนะ kettle ก็คือกาน้ำนะครับ ไม่ได้กาน้ำร้อนๆนะครับ ก็คือเครื่องดื่มร้อนๆนั่นเองนะครับ hot drink on the table วางไว้บนโต๊ะ ดังนั้น the boy นะครับ เด็กคนนี้นะครับนะ ไปเอื้อมมือหยิบนะครับ อาจจะทำให้หกลงมาลวก หรือจะทำให้การ้อนๆนั้นเผาไหม้เอาได้นะครับนะ The boy might take it นะครับ เด็กผู้ชายอาจจะไปนำมันนะครับ take it แปลว่าไปนำมัน ไปนำไปจับไปถือนะครับนะ take it and burn burn แปลว่าเผาไหม้นะครับ himself แปลว่าเผาไหม้เขาได้หรือลวกนะครับ ได้นะครับ คุณครูก็เลยแปลว่าทำให้ลวกได้รับบาดเจ็บได้นะครับ ไปข้อที่สี่ครับ someone has left a knife on the chair ใครคนใดคนหนึ่งนะครับนะได้ทิ้งได้ลืมนะครับ knife แปลว่ามีดนะครับ ไว้บนเก้าอี้นะครับนะ has left นะครับนะเป็น present perfect tense นะครับนะ someone เป็นประธานประธานบวกด้วย has หรือ have นะครับ บวกด้วยกริยาช่องสามนะครับนะเป็น present perfect tense ให้นักเรียนจำโครงสร้างของ tense ให้ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเรียนอยู่ชั้นป .ห้า ก็ตามนะครับนะถ้าลูกลองจำนะครับนะโครงสร้างของ tense ให้ได้ตั้งแต่ป .ห้า รับรองว่าเรียนหนังสือภาษาอังกฤษเข้าใจแน่นอนนะครับ ใครคนใดคนหนึ่งได้ลืมมีดเอาไว้บนเก้าอี้ The girl นะครับเด็กผู้หญิงเด็กๆนะครับ might อาจจะ play with it play แปลว่าเล่น with แปลว่ากับ it แปลว่ามันมันในที่นี้ก็คือมีด เด็กผู้หญิงอาจจะเล่นกับมีดนะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับนะ and cut herself แล้วก็ตัดตัวของเด็กผู้หญิงนั่นเองก็คือตัดเอานิ้ว หรือว่าทำให้นิ้วได้รับบาดเจ็บแขนขา ได้รับบาดเจ็บจากมีดนั่นเอง คุณครูก็เลยแปลให้เป็นสำนวนไทยได้ดังนี้นะครับให้นักเรียนอ่านสำนวนไทยอีกทีหนึ่งนะครับนะกับแปลทีละคำศัพท์นั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือแปลแล้วต้องให้คนอ่านฟังแล้วรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ประโยคสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือ someone has left match on the table match นะครับเป็นคำนามนะครับ นี่คือตัว n นะครับไม่ใช่ตัวตัวทหาร ตัว n นี่หมายถึงคำนามนะครับ แปลว่าไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กใครคนใดคนหนึ่งได้ลืมไฟแช็กเอาไว้คำว่า left เนี่ยไม่ได้แปลว่าลืมนะครับ แต่คุณครูแปลเป็นไทยบอกแล้วว่าแปลว่าลืมก็ได้ ก็คือทิ้งเอาไว้นั่นเองนะครับนะ left แปลว่าได้ทิ้งเอาไว้ บนโต๊ะทิ้งไฟแช็กเอาไว้ The girl นะครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง might play with it อ่า play with them นะครับ play with them ก็คือไม้ขีดไฟหลายอันนะครับนะเพราะ match เติม s นะครับนะข้างบน ลืมไม้ขีดไฟไว้นะครับ แล้วเด็กผู้หญิงไปนำมาเล่นนะครับ and start start แปลว่าเริ่มนะครับ เริ่ม a fire นะ a fire ก็แปลว่าทำให้เกิดเกิดไฟขึ้นมา ดังนั้นก็แปลว่านะครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะไปหยิบเล่น แล้วก็นำมาจุดเล่นนะครับ อาจจะทำให้เกิดการเผาไหม้หรืออาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่คุณครูเขียนว่าบางคนลืมไม้ไม้ขีดไฟทิ้งไว้บนโต๊ะ เด็กผู้หญิงอาจจะนำมาเล่นและจุดไฟเล่นได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับนะ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ เป็นนั้นว่านะครับคุณครูอาจจะสอนไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบันทึกไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ มันไม่ตรงกันนะครับ กับเสียงที่พูดเพราะว่าภาพนั้นไม่เคลื่อนไหวนะครับนะ ก็เลยต้องมาบันทึกใหม่ เป็นนั้นว่าถ้าเกิดนักเรียนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ สามารถที่จะหยุดคลิปแล้วก็ย้อนหลังไปฟังได้ใน ตรงที่ตัวเองไม่เข้าใจนะครับนะเป็นนั้นว่าวันนี้คุณครูก็ขอจบ การบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ